ฟ้า การต่อสู้แห่งท้องฟ้าเหรออะไรแล้วนั่นน่ะแต่อย่างนั้นเอาถังไปวางตรงนั้นสิ
ถังเหรอ
ดูให้ดีล่ะ
ทำแบบนี้ไปทำไม ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ลองทำดูเดี๋ยวก็รู้ ทุบใส่หอยนั่นให้เต็มแรงเลยสิ ค่อยๆนะซันจิ ถ้านายขืนทำเรือไปลุยแล้วก็รับรองไม่จบง่ายๆแน่นะหวดให้แหลกเลยก็ได้ ลุงเห็นไปเรียกคนอื่นในพูดซีซัวได้งั้นสินะ
อ๋องั้นจะทำตามที่บอกแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ไม่ต้องเหงือขนาดนั้นก็ได้โธ่
เอ้ย เจ๋ยเยอะเออเออ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเธอจะบอกให้ออมแรงยังไงก็เถอะแต่ว่าแบบนั้นน่ะขนาดเปลือกหอยก็ยังไม่สะเทือนเลยสักนิดเลยนี่นา
เอ้ยเปล่านะฉันหวดสุดแรงเกิดแล้วกะว่าจะให้มันแหลกคาค้อนเลยนะเนี่ย
ฮะ
อืมแต่เหมือนกับว่าหอยเนี่ยมันดูดซับแรงกระแทกเอาไว้ได้เลยแฮะ
ฮะ งั้นก็ลองหันรูของไดเอ้าไปที่ถังเปล่าแล้วกดที่ปลายของเปลือกหอยดูสิ
เออ
คงจะพอรู้วิธีกดอยู่แล้วสินะ
อืม
กดเลยสิ เง
ยา
เออ นั่นคือ Impact Dial มันจะดูดซับแรงกระแทกเอาไว้แล้วปล่อยได้อย่างอิสระ ปกติจะวางที่อุ้งมือแล้วใช้ถุงมือกับผ้าพันแผลยึดเอาไว้ให้แน่น ถ้าซัดถูกจังๆแล้วก็พลังรุนแรงขนาดทำให้คนธรรมดาตายคาที่ได้เลย
อุซบ นี่มัน
เจ้าเทพคุ้มกดลูกชิ้นนั่นมันก็ใช้นี่แหละ